สวัสดีจ้ะทุกๆคนนะครับ มาเจอกับอาจารย์เจอรี่พยากรณ์ วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิป เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลข หก อี พี นี้ก็หมายเลขหกละ หมายเลขหกเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยจะเป็นยังไง อาจารย์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามฝากกดใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกัน มา หมายเลขหก เป็นยังไงบ้าง หมายเลขหกในปีหน้านะครับ ปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งเหมือนกับ ต้อง อาจารย์ไม่อยากให้เหมือนกับต้องไปประคับประคองคนอื่นเขานะ แต่ว่าเป็นเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีพื้นฐานดี เป็นเหมือนกับ คนที่มีบุญเก่ามาเกิด คนที่ เหมือนกับทำบุญมาดีอ่ะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ทำบุญมาดี แล้วก็เป็นคนที่ มีอะไรก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ชีวิตไม่ได้ตกอับ ชีวิตไม่ได้ลำบากมากมาย ชีวิตไม่เหมือนกับจะต้องทำอะไรที่มันเดือดร้อนวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของแรงงาน แต่ถ้าคนที่ทำแรงงานก็ไม่ได้แบบทำงานหนักจนเกินไปนะ แต่ถ้าสมมติบัตรประชาชนคนไหนที่ลงท้ายด้วยหมายเลขหกแล้วก็ต้องทำงานหนักๆ ต้องทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันเป็นงานหนักมันก็ไม่ใช่เวนะ ถ้าเปลี่ยนได้ลองหาหนทางใหม่ๆ เพราะว่า คนที่ทำงาน ไอ้คนที่มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายหมายเลขหกอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะ สบาย แต่ว่าคำว่าสบายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่คำว่าสบายตัวนี้คืออาจจะไม่ต้องดิ้นรนมาก อาจจะต้องเหมือนกับว่า อ่า เข้าสังคมเก่งมีเสน่ห์เมตตา มีเขาเรียกว่าน้ำเมตตา เวลาเข้าไปพบหรือเข้าติดต่อคล้ายๆกับคนที่มีบัตรประชาชนหมายเลขสี่ แต่ในขณะเดียวกันหมายเลขหกอ่ะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ใช้ มี หาเงินง่าย แต่จ่ายก็ง่ายเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันเขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่เหมือนมีกัลยาณมิตร เจอคนนู้นคนนี้คนนั้นก็เอ็นดู คนนั้นก็รัก คนนั้นก็ เพราะฉะนั้นปีหน้าเห็นเป็นเหมือนการ เข้าสังคมเกี่ยวกับ เออ อย่าหน้าบึ้งนะ อย่า อย่าทำตัวโทรมนะ หรืออย่าทำตัวให้แบบว่าเหมือนกับ introvert ก็ไม่ได้นะ อาจ แล้วไม่ได้บอก อาจารย์ไม่ได้บอกว่าจะต้องเข้าสังคมจ๊ะจ๋านะ แต่การที่เราจะต้องไปเจอคนนั้นคนนี้แล้วดูดี แล้ว อาจจะดูดีในประมาณนึง แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ใช้คำว่าทุกสิ่งทุกอย่างขอให้สะอาดเข้าไว้ ปีหน้าเนี่ย ฮวงจุ้ยของ อ่า บัตรประชาชนที่หมายเลขหกอ่ะ อยู่ที่ใบหน้านะครับ อยู่ที่ใบหน้า เพราะฉะนั้น การที่เราจะต้องแต่งตัว การที่เราจะต้องแต่งหน้า การที่เราจะต้องเสริมบุคลิก เป็นสิ่งจำเป็น การพูดการจาการวางตัวจำเป็นมาก แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะ แต่สิ่งที่จะบอกเพิ่มเติมในการที่หมายเลขหกปีหน้า เป็นปีแห่งการที่เหมือนกับว่าต้องรับผิดชอบต้องดูแลต้องเป็นคนจัดการ กับคนใกล้ตัว เพราะฉะนั้น จะคุยนอกบ้านคุยทำอะไรคือได้หมดเลยแต่สุดท้ายแพ้ทางคนใกล้ตัวคนรู้จัก คนรอบข้าง อาจจะต้องเหมือนกับว่าบางทีอาจจะต้องรับผิดรับผิดชอบหรือมีภาระเกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องคนในบ้านคนรอบข้างหรืออะไรเงี้ยหรือการที่ต้องมารับรู้หรือต้องมารับผิดชอบอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านหรือคนในครอบครัวก็ได้ หรือคนใกล้ตัวก็ได้คือได้หมดเพราะฉะนั้น สิ่งที่อาจารย์บอกเพิ่มเติมสำหรับ คนที่ลงท้ายหมายเลขหกคนที่ลงท้ายหมายเลขหก ถือว่าดีนะครับแต่ บางทีก็ปวดหัวปวดประสาทเกี่ยวกับเรื่องของ เนี่ย บริวารดีกว่าบริวารหรือผู้ใหญ่ในบ้านหรือ อะไรที่เราต้องดูแล รายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกเพิ่มเติมสำหรับชาวราชาวไม่ใช่เราชาวราศีชาวที่เขาเรียกว่านะบัตรประชาชนลงลงท้ายด้วยหมายเลขหกพยายามเก็บเงินไว้จุดหนึ่งนะครับ เปิดบัญชีไว้บัญชีหนึ่ง ที่ไม่สามารถถอนได้ต้องเอาไปสมุดไปถอนอะไรเงี้ย จะดีมากนะ ที่ไม่ต้องมีแบงกิ้งเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ จะดีมาก เพราะว่าจะเป็นการเก็บเงินหรือซื้อสลากออมสินซื้ออะไรที่มันเป็น ซื้อทองก็ได้ถ้าถ้าบางคนซื้อทองนะเขาเรียกว่า บางคนเก็บจะเก็บเป็นที่หรือจะเก็บเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วแต่แต่ละบุคคลนะครับที่จะมีเก็บเพราะฉะนั้นพยายามเก็บเงินเก็บเงินไว้จุดหนึ่งที่มันสามารถที่จะบอกว่าเอาไว้ในใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ เอาไว้ในฉุกเฉินนะ สำหรับ คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขหกแต่บอกเพิ่มเติมก่อนหมายเลขหกเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเสริมดวงชะตานะครับ เสริมดวงชะตาของอาจารย์เนี่ย อืมถ้าหมายเลขหก เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าศาลหลักเมืองใช่ไหม แต่หมายเลขหกนอกจากศาลหลักเมืองแล้วเนี่ยการที่ไปกราบไหว้บูชา เกี่ยวกับ อ่าเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นองค์พ่อพระพิฆเนศได้องค์พระแม่ต่างๆได้หมดองค์เทพผู้หญิงได้หมดทุกองค์ได้หมดนะครับ ทุกองค์ได้หมดแต่ถ้าใครที่มีโอกาสไปไหว้ไปกราบไปขอองค์แปะลงสี ดี หมายเลขหกนะ หมายเลขหกนะแล้วก็องค์ปู่องค์ย่าพญานาคจะดีมาก ในการที่จะไปขอพรแต่ในการขอพรทุกอย่างอาจารย์บอกแล้วนะห้ามพูดถึงเรื่องหนี้สิน ห้ามพูดถึงเรื่องหนี้สิน ให้พูดเรื่องอื่นไปแทนพูดขอเรื่องเงินจะขออะไรขอทรัพย์สินขออะไรขอได้หมดแต่ใช้คำว่าหนี้สินห้ามพูดเด็ดขาด นะครับ มันไม่ได้เราห้ามพูด เพราะเราจะเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นตัวเร่งเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินจนเกินไปนะ แล้วก็เสริมเพิ่มเติมในการทำบุญทำบุญที่ไหนก็ได้นะทำบุญที่ไหนก็ได้แต่สิ่งที่เพิ่มเติมที่สำหรับโรงพยาบาลอาจารย์ขอเน้นที่โรงพยาบาลนะทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ทำบุญให้กับ ส่วนงาน ทำบุญโรงพยาบาลไหนได้หมดนะครับแต่ขอให้เป็นส่วนงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเดี๋ยวนะหมายเลขหกใช่ไหมหมายเลขหกอาจารย์ขอให้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดระบบหัวใจ ระบบเลือดระบบหัวใจระบบกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบที่เกี่ยวกับเรื่องของท้องไส้จังส่วนงานตรงไหนก็แล้วแต่ทั้งหมดจะเป็นเครื่องมือแพทย์จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย ยังไงก็ขอให้ คนที่มีบัตรประชาชนประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลขหกโชคดีวันนี้อาจารย์ไปแล้วนะสวัสดีจ้ะ